สวัสดีครับ ปุ๋ยเอเวอเรสต์ อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้มาติดตามผลหลังจากใช้ปุ๋ยของน้าเปลืองนะครับ ครับ ยางของน้าเปลืองใช้ปุ๋ยไปแล้วพันพรือมั่งน้าเปลือง
ก็ออกดี
ออกดี ปีไหนนะ เปลือกนิ่มนะ เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีขึ้นไหม
ก็เพิ่มขึ้นนิดนึง
นี่เจ้าเดียวนะ เจ้าเดียว ขายน้ำยางนะครับ เก็บน้ำยางเจ้าเดียว
เอามาดูดิ
นี่นะครับ เจ้าเดียวนะครับ ยัง
ยังย้อยอยู่เลยนะคะ ยังย้อยอยู่เลย
หลังจากนี้ก็ใส่เดือนไหนล่ะ จองไว้แล้วใช่ไหมปุ๋ย
ก็จองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว ใส่เดือนประมาณมีนานะ มีนา มีนา ใส่สักทีแล้ว อันนี้ใช้มาแล้วประมาณสัก 4 เดือน 4 เดือนเหลือแล้วนะของน้าเปลือง
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ 4 เดือนเหลือแล้วครับ แต่เป็นที่น่าพอใจเลยนะ
ก็ใช้ได้ ใช้ได้ ดี
ราคาก็ไม่สูง เหมาะสมกับราคายางช่วงนี้ ราคายางก็ไม่สูง ปุ๋ยก็ราคาไม่สูง มันครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับ เห็นแล้วนะครับ
ได้ผลดีนะ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีก็ถือว่าได้นะ
ผ่าน ผ่าน
ครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้าเปลืองมากนะครับ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดี